สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตามหาไซเรนเฮดนะครับ อยู่ ที่ สวน คุณหลูตะกอนนะครับ มาดูกันครับ มีเยอะกันไหมเอ่ย
โอ้ลมแรงมากนะครับ ไปดูกันนะครับว่ามีหรือเปล่า โอ้นั่นไงครับ อยู่บนสวน ริมน้ำ โอ้ไซเรนเฮดเยอะมากครับ เดินกันเต็มทุ่งน้ำเลย อ๋อสงสัยเราต้องไปแอบดูแล้วครับ อ๋อตัวนั้นเดินเข้ามาหาเราแล้วครับยิงเลยครับตุ้มตุ้มตุ้ม อ๋อไปต่อแล้ว อ๋อไม่แอบตรงนี้ครับ มี อ๋อนั่นไงครับตัวนึงครับโอ้เดินมาแล้วยิงครับปุ้มบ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 ุ้ม อ๋อเราจะต้องเข้าไป ในศาลากลางน้ำครับ จะมี อะไรอยู่ในนั้นครับ แอบต้นไม้ต่อนะครับ โอ้ นั่นไงครับตรงนั้นครับเดินมาแล้วยิงเลยตุ้มตุ้มตุ้ม ไปต่อครับ โอ้ผักไปลำบากมากนะครับ โอ้มีผ้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แอบดูดิครับ อ๋อไซเรนเฮดเดินอยู่ตรงนั้นครับ เดี๋ยวเราแอบย่องไปครับ อ๋อไซเรนเฮดเข้ามายิงแล้วครับตุ้มตุ้ม เรียบร้อยครับ ไปกันต่อครับ อ๋อตรงนี้ยิงไซเรนเฮดเยอะเลยครับ ก็แอบตรงต้นไม้ครับ อ๋อมีคนเดินเข้าไปครับ โอ้ อ๋ออยู่ตรงนั้นยิงมาเลยตุ้ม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  โอเค ว่างแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับเด็กๆมาแล้ว โอ้ เอายิงไปเลยครับโอ้ไซเรนเฮดจะทำลายเด็กๆยิงเลยตุ้ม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  ตุ้ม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  โอเคครับ ไซเรนเฮดโดนยิงมาแล้วเอาเด็กๆน่าจะปลอดภัยนะครับ มาเลยมาเลย ใส่วันนี้เราก็ต้องไปช่วยเด็กๆกันนะครับเด็กๆมาแล้ว ลากันก่อนนะครับบ๊ายบาย